นะ
หมา เคยมีเจ้าของ เลี้ยงเบื่อมาปล่อยโดนรถชน
อะไรนะ
นี่แหละอยู่
ตรวจมันดิจิตอลเหรอ
เดินไปเดินมาตรงเนี้ย แต่น่าจะเป็นพันธุ์น่ารักตอนตัวเล็กๆกันนะ
ใช่ใช่
พันธุ์ตัวเล็กๆเลี้ยงเบื่อแล้วก็ เลี้ยงเบื่อมาปล่อยหรือว่า
ก็ค่ารหัสพี่นั่นแหละเอารหัสส่ง
ตอนนี้ขารู้สึกเหมือนขาหักนะ
ใช่
เหมือนขาหัก ถ้ามี ใจบุญอุ้มไปเลี้ยงได้ครับคนใจบุญเนี่ย ไปอาบนั่นเนี่ยขาหัก
ได้ได้
มันคล้ายๆพุดเดิ้ลนะพุดเดิ้ลตัวใหญ่นะ
ได้แล้วผมติดได้แล้ว
คล้ายๆพุดเดิ้ลตัวใหญ่
ก็เข้ารหัสนั่นแหละก็แอกในโทรศัพท์นั่นแหละ
เป็นหมาพันธุ์น่ารักนะเนี่ย แต่ขาน่าจะหักข้างดูห้อยตรงเตงข้างเนี้ย
ใช่รหัสที่พี่เก็บไว้ในรูปนั่นแหละใช้การใช้กล้าพี่ เออ
ฉลาด แววตาฉลาดเลยเพียงแต่ว่า ผอมไปนิดนึง
ของ
เนื้อตัวมอมแมม
ใช่คือไม่ถึงชุด
ประกาศหาคนใจบุญใช่ไหมคนใจบุญมาเอาไปเลี้ยงได้ตัวนี้ แต่ขาหักนะขาหักข้างห้อยตรงเตงถ้า
เพิ่ง
หางหลุดสองท่อนแล้วนั่นน่ะ
เพิ่งชนแล้ว
อ๋อเพิ่งชนไม่นาน
ใช่เมื่อคืนสองวันที่แล้ว
อยู่บ่อบำบัดน้ำเสียตรงไอ้นึงเรียกว่าอะไรนะซอยวัดด่านใช่ไหม
ตรงเนี้ย
บ่อบำบัดน้ำเสีย
บ่อน้ำเสียใช่
ไอ้ไม่ใช่เลยขึ้นมาหน่อยตรงไอ้
บ่อน้ำเสีย หนึ่ง
อยู่ข้างหน้า
ปวช
แถวนี้มีตะกรวดไหมถ้ามีตะกรวดเดี๋ยวโดนลากลงไป โอ้แต่น้องนี่น่าสงสาร
แล้วมีอีกตัวหนึ่งแบบนี้แหละไปไหนมันไม่รู้
เหรอ
ใช่ตัดไปดู
คนใจบุญถ้าคนใจบุญมาเจอบางคนเขาอุ้มกลับหมดเลยนะ เนี่ย
เอาอะไรพี่
มันไม่นี่มันหลงดูมันหนาลักษณะพันธุ์สวยอย่างนี้น่าจะหลงทาง
มันไม่มีคนดูแล
กลับบ้านไม่ได้หลงบ้านหลงออกนอกบ้านอย่างเงี้ย
มันไม่มีคนดูแลพี่
ถ้าหมาพันธุ์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ดูไม่ค่อยพลาดอะ พันธุ์อย่างนี้ไม่ค่อยจรจัดอะมันจรจัดเพราะว่าจำยอม